เทคนิคการแต่งหน้าด้วย cushion แบบถูกต้องนะคะ จะได้ไม่เคลอะจะได้ไม่ลอย จะได้ไม่ลบนะคะ ก็คือเมื่อเราลงกันแดด primer เรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่เป็นฝ้านะคะ ให้เราคาสีฝ้าด้วยสีส้มให้เรียบร้อยก่อน หรือจะไม่คาแล้วแต่ความถนัดหรือแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนจะลง
ก่อน
cushion นะคะ ให้เราแตะที่เนื้อ cushion แล้วก็ warm ตรงฝาเขาก่อนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ของจองแซงมูนให้เรา warm ที่ฝา เสร็จแล้วให้เรารอบแรกให้เราปาดบางๆ ย้ำว่าค่ะบางๆนะคะ เพราะว่าเนื้อ cushion เนี่ยถ้าเราปาดขึ้นมาเยอะเนี่ยมันจะไปไม่ถูกเลยมันจะวอกมันจะลอยไปหมด ให้เราปาดบางๆ เพื่อเทคนิคของเขาคือให้เบลอรูขุมขนเบลอริ้วรอยก่อนในรอบแรกนะคะ ค่อยๆค่ะ ตรงไหนที่ยังไม่ทั่วเราก็ปาดก็นำฟองน้ำนะคะ
แล้วเรา
มาจุ่มใน cushion รอบที่ 2 แล้วก็ warm นะคะเขามีแผ่น warm ตรงนี้ให้เห็นไหมแล้วก็ warm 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 ให้มันทั่วในฟองน้ำนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นมาตบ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 แบบนี้เลย ตบซ้ำทั้งหมดทั้งหน้านะคะ cushion เนี่ยครูบอกก่อนว่าถ้าลงใหม่ๆ เราจะได้ความรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูลอยหรือเปล่า มันดูหนาหรือเปล่ามันไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามันเป็นความเป็นน้ำมันฉ่ำๆแล้วพอสักพักมันจะกลืนไปกับผิวนะคะ ให้เราตบไปอย่างนี้ไม่เจ็บเออตบไปเลยปับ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 แบบนี้ และตรงไหนที่เราต้องการปิดเพิ่มเราแตะที่
เราก็
cushion นะคะ แล้วก็ warm แล้วก็มาแปะเพิ่มได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใช้พัดหรือเอาหน้าไปจ่อพัดลมเพื่อให้มันเซ็ตตัวมันจะเซ็ตตัวได้เร็วเห็นปะมันจะแบบเป็นผิวและจะกลืน และตัวคอนซีลเลอร์นะคะ ถ้าใครที่มีฝ้าหนาเราก็จะมากลบด้วยคอนซีลเลอร์เฉพาะจุดอีกที จะทำให้การแต่งหน้าของเราดูบางเบา หรือใครจะลงคอนซีลเลอร์ก่อนที่จะลง cushion ก็ได้ แต่ที่ครูวันนี้ครูให้ลงทีหลังเพราะว่าหลายๆคนมือยังไม่แบบไม่เที่ยงพอยังไม่แม่นพอ เวลาลงคอนซีลเลอร์ก่อนแล้วพอลง cushion น่ะพวกเธอก็จะอาจจะปาดแรงเกินไปจะทำให้คอนซีลเลอร์หลุดได้ เพราะฉะนั้นนำเทคนิคอันนี้ใช้น่าจะดีกว่านะคะสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญก็คือจะลงคอนซีลเลอร์ทีหลังนะคอนซีลเลอร์สีมันต้องเข้มกว่า cushion นะ มันจะได้กลบฝ้าได้มิดนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยค่อยๆแตะๆๆให้มันเซ็ตตัวแล้วเอาหน้าไปจ่อพัดลมอีกนะ แล้วเสร็จเราทำโครงหน้าด้วยแป้งเบอร์3แล้วก็ปัดแก้มแบบฝุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้บริเวณอีตรงคอนซีลเลอร์อ่ะมันดูดมันแห้งไปกับผิว เพราะว่าถ้าเราอ่ะไม่ปัดตรงนี้เอาไว้นะ แล้วเราลงแป้งไปเลยทีเดียวอ่ะเวลาเราลงที่ปัดแก้มอีกจะไม่ค่อยติดเอออันนี้เป็นเทคนิคครูนะคะ อย่างเงี้ยถ้าติดทั้งวันแก้มจะแบบใสๆอยู่ทั้งวัน เสร็จแล้วเราใช้แป้งฝุ่นนะคะ สังเกตวิธีเทคนิคของครูนะ ครูจะกดลงไปเต็มหน้าพับ เราจะไม่ปัดเรากดนะคะ กดแน่นๆ กดหนึบๆทั่วหน้าจนกดให้ทั่วไม่เหลือจุดไหนที่เป็นมันวาวเลย เพราะว่าแป้งโปร่งแสงเนี่ยเขาจะดูดซับความมันส่วนเกินของเราออกไปหมด โดยที่ทำให้สีรองพื้นหรือว่าสี cushion ของเราเนี่ยไม่เปลี่ยนสีหรือว่าไม่ drop ระหว่างวันเสร็จแล้วก็เซ็ตด้วยน้ำแร่ก็จะได้ลุคสวยๆแบบนี้เลยค่ะ